สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับรายการนี้ก็มุ่งนำเสนอข้อมูลความเคลื่อนไหวกิจการพลังงานนะครับซึ่งก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจและมีความสำคัญกับพวกเราทุกทุกคนนะครับ มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจมีความสำคัญต่อภาคการผลิตภาคธุรกิจนะ ก็พบกับผมได้นะครับทุกคืนวันอาทิตย์นะครับทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปด ทุ่มถึงทุ่มครึ่งนะครับก็เจอกันนะครับมาพูดคุยกับบุคคลสำคัญในแวดวงพลังงานนะครับคืนนี้เรายังอยู่กับคุณเทวินทร์ วงศ์วานิชซึ่งท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บมจ.นะครับปตท.สผ.นะครับนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณเทวินทร์ วงศ์วานิชนะครับ จะคุยเป็นสองเรื่องสองประเด็นสำคัญประเด็นแรกเนี่ยจะพูดคุยเรื่องแผนการลงทุนห้าปี ในการสำรวจพลังงานเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศเพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่นำเข้าพลังงานนะครับจะได้เศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนจะได้ขับเคลื่อนไปตามปกติโดยไม่มีปัญหาการขาดแคลนพลังงาน ช่วงที่สองเนี่ยเราจะคุยกันในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับก๊าซหุงต้ม LPG ซึ่งก็มีข่าวว่าจะปรับลอยตัวหรือไม่อย่างไร แล้วจะปรับตัวกันอย่างไรจะมีผลกระทบอย่างไร เดี๋ยวก็จะไปสนทนากันด้วยในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณเทวินทร์ วงศ์วานิชเลยครับสวัสดีครับคุณเทวินครับครับอยากจะเริ่มต้นด้วยแผนการลงทุนของปตท.สผ.
สวัสดีครับอาจารย์ ครับ
ที่ออกไปสำรวจเนี่ยซึ่ง เราก็มีแผนระยะยาวห้าปี
ครับ
ตรงนี้จะใช้เม็ดเงินเท่าไหร่และจะระดมทุนยังไงครับ
ครับ แผนการลงทุนของเราเนี่ยนะครับก็อย่างแรกเลยก็คือต้องรักษาระดับการผลิตที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งส่วนใหญ่เป็นแหล่งในประเทศเนี่ยนะครับ อันนั้นก็ต้องเจาะหลุมเพิ่มต้องลงอุปกรณ์ต่างๆนะครับส่วนที่สองก็คือเราลงทุนเพื่อพัฒนาแหล่งที่เราค้นพบแล้วเพื่อจะขยายกำลังการผลิต
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในต่างประเทศนะครับก็อยู่ในประเทศที่เราได้พูดคุยกัน
อืม
ส่วนที่สามนี่คือการไปสำรวจเพิ่มเติมเพื่อหาปริมาณสำรองแล้วก็เพื่อที่จะนำมาพัฒนาต่อนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งสามส่วนเนี่ยเราจะใช้เงินในช่วงห้าปีหน้าเนี่ย ประมาณ เราใช้ตัวเลขเป็นเงินเหรียญสหรัฐนะครับเพราะว่าเราลงทุนส่วนใหญ่เป็นเงินเหรียญสหรัฐนะครับก็
ครับ
สองหมื่นห้าพัน เหรียญล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
อืม
เป็นเงินไทยก็ก็ใกล้ๆ เจ็ดแสน กว่าล้านบาทนะครับในช่วงห้าปี
อืม ครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเม็ดเงินที่มากทีเดียว
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเอามาจากกำไรสะสมใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเอามาจากการกู้หรือเปล่าฮะ
ครับก็ การลงทุนทางด้านนี้เนี่ยก็จะมี cash flow ที่สร้างรายได้ขึ้นมาจากการดำเนินธุรกิจเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นการกันมาจากกำไรกันมาจาก cash flow ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนว่าเราก็ต้องมีการจัดหาเงินโดยการกู้เงินบ้างนะครับ
อืม
เรื่องการเพิ่มทุนเนี่ยเราเพิ่งเพิ่มทุนไปเมื่อปีที่แล้วครับตอนปลายปีนะครับก็ได้ได้เงินเข้ามา
อืม ครับ
สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านบาทนะครับก็จะต้องมีการ จัดหาเงินต่อเนื่องตลอดนะครับเพราะว่ากิจการ
นั่นหมายความว่าการวางแผนการระดมทุนการวางแผนการลงทุนเนี่ยต้อง ต้องใช้ฝีมือมากทีเดียวถูกไหมฮะ
ครับ
เพื่อให้ไม่เกิดปัญหา
ใช่ครับก็
แล้วโครงสร้างทางการเงินตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ตอนนี้เราก็หลังจากเพิ่มทุนมาโครงสร้างทางการเงินค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ
ครับ
สัดส่วนหนี้ต่อทุนเราอยู่ประมาณไม่เกิน ศูนย์จุดสาม เท่า
อืม
นะครับเราตั้งเป้าว่าไม่ควรเกิน ศูนย์จุดห้านะครับเพราะถ้าเกิน
ครับ
ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็จะเริ่มมีผลกระทบต่อ credit rating ของของบริษัทนะครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ในระดับเดียวกับประเทศนะครับก็
ครับ
ยังอยากจะรักษาระดับความน่าเชื่อถือของบริษัทในระดับนั้นอยู่ครับ
ครับ การลงทุนที่คิดว่ามันเป็นการลงทุนเร่งด่วนที่จะต้องทำเฉพาะหน้าเนี่ยปีสองปีเนี่ยเป็นโครงการในประเทศหรือต่างประเทศและที่ไหนครับ
ครับ มีทั้งสองส่วนนะครับ
อืม
ในประเทศเองเนี่ยเรายังต้องลงทุนเจาะหลุมผลิตเจาะหลุมพัฒนาเจาะหลุมสำรวจด้วย
อันนี้บนบกหรืออ่าวไทยฮะ
ในส่วนใหญ่จะเป็นในอ่าวไทยนะครับแต่วันนี้บนบกเองก็มีเริ่มมีเยอะขึ้นนะครับแหล่งน้ำมันดิบสิริกิติ์นะครับก็
อืม
ต้องเจาะหลุมพอสมควร
ครับ
วันนี้แหล่งน้ำมันดิบสิริกิติ์นะครับเราผลิตได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ
ครับ
ทั้งๆที่แหล่งนี้มีอายุสามสิบปีแล้วซึ่งปกติเนี่ยจะเข้าไปในช่วงที่
อืม
ลดถอยลงนะครับ
อืม
แต่ก็ด้วยการพยายามใช้เทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำทรัพยากรที่มีอยู่ใต้ดินเนี่ยขึ้นมาใช้ได้เต็มที่
ได้มากขึ้นแต่ว่าเมืองไทยก็ไม่ใช่ตะวันออกกลางแน่นอนถูกไหม
ครับ ครับ
ที่มีคนไปบอกว่าเรามีน้ำมันอะไรเยอะนะ
โอ้ครับ เรามีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าต้นทุนเราจะสูงเพราะว่าโครงสร้างใต้ดินของเราเนี่ยซับซ้อน
ฮะ อืม
มันจะเป็นกระเป๋อเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นการผลิตขึ้นมาเนี่ยต้องใช้หลุมเจาะเยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีในการไปไปหาให้เจอว่ากระเป๋อนั้นมันอยู่ที่ไหน
อืม
ถ้าเจาะผิดที่ก็ไม่เจอเลยนะ
ก็เสียเปล่าไป
เสียเปล่าเลยในตะวันออกกลางนี่เรียกว่าเขาแหล่งใหญ่
อืม
ครอบคลุมพื้นที่ใหญ่เจาะที่ไหนก็เจอ
มันเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นที่เขตทวีวัฒนาป่ะแถวพุทธมณฑลสายสอง
อ๋อครับ ทวีวัฒนาเนี่ย
อันนั้นคือตอนแรกคือไปพบแต่ว่ามันมันเล็กเกินไปใช่ไหม
ไปสำรวจ ยังไม่เจอเลยครับ
อ๋อยังไม่เจอเลย
ครับก็เป็นการขอพื้นที่ในบริเวณที่มีสัมปทานซึ่งเราก็จะเห็นว่าประเทศไทยนะครับมีการให้สัมปทานทั้งประเทศนะครับ
อืม ฮะ
แต่ไม่ได้หมายความว่ามีศักยภาพทั้งประเทศ
อืม
นะครับผู้ที่ได้รับสัมปทานไปเขาก็จะต้องไปประเมินดูว่ามีโครงสร้าง
ครับ
ที่น่าจะมีปิโตรเลียมหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ไปเจาะดู
แต่การให้สัมปทานไปเนี่ยก็แสดงว่ามันมีข้อมูลเบื้องต้นระดับหนึ่งว่าอาจจะมีหรือเปล่า แล้วเราใช้เทคโนโลยีอะไรฮะ
ครับเทคโนโลยีที่ดูเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่จะดูเฉพาะ ลักษณะของโครงสร้างครับว่ามี
โครงสร้างชั้นหินอะไรเงี้ยครับ
โครงสร้างชั้นหินว่ามันมีมันมีโครงสร้างที่เป็นโดมเป็น
อืม
ฟอลเป็นไอรอยเลื่อนเนี่ยมาตัด
อืมอืม
เพื่อจะมีปิโตรเลียมหรือเปล่านะครับ
อืม
แต่ถ้าจะบอกว่ามีหรือไม่มีก็ต้องเจาะอย่างเดียวถึงจะทราบ
ครับ ครับ
เจาะลงไปแล้วถึงจะรู้ว่ามีจริงหรือเปล่า
ครับทีนี้แผนการลงทุนห้าปีเนี่ยมีมีโครงการไหนที่เราหนักใจ
ครับ
มากเป็นพิเศษว่ามันจะ ดำเนินการไม่ได้ตามเป้าหมายหรือว่าโครงการไหนที่เราคิดว่า มันอาจจำเป็นที่จะต้องมาประเมินใหม่หรือว่าตอนนี้วางแผนดีแล้ว
ครับในประเทศเราคิดว่าอยู่ตัวนะครับจะได้ละ ออสเตรเลียก็กำลังจะขึ้นมาละในเดือนนี้นะครับก็คิดว่าการผลิตจากแหล่งมอนทราจะขึ้น
ครับ
ในแคนาดาหนักใจนิดหน่อยเพราะว่า oil sand เนี่ยเป็นการผลิตที่ต้องใช้ต้นทุนสูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการผลิตที่ต้องเรียกว่าท้าทาย
ครับ
ตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้คือบิทูเมนเนี่ยมันหนักมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะไม่ค่อยสูงนักนะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือที่อีสต์แอฟริกา
ครับ
นะครับที่โมซัมบิกเนี่ยเรารู้ว่ามีศักยภาพเยอะ แต่ว่าจะต้องไปพัฒนาในพื้นที่ในประเทศที่ยังไม่มีการพัฒนาน้ำมันและก๊าซ
ครับ
นะครับก็ต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยซึ่งอันนี้เราต้องทำงานร่วมกับทาง บริษัทที่เป็นผู้ดำเนินการคืออนาดาโคครับ
ครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นเม็ดเงินเป็นสัดส่วนเยอะไหมฮะ
เราไปลงทุนแค่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พูดถึงเป็นโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ครับก็
อืม
จะใช้เม็ดเงินลงทุนพอสมควรในตะวัน แอฟริกาตะวันออกนะครับผมคิดว่าในช่วงห้าปีข้างหน้าเนี่ยสัดส่วนการเข้าไปลงทุนก็คงอยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของวงเงินลงทุนทั้งหมดนะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราประเมินความเสี่ยงแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้ามันไม่สำเร็จถ้าสำเร็จก็ไม่เป็นไรถ้าไม่สำเร็จเนี่ยกระทบต่อฐานะทางการเงินมากน้อยแค่ไหนยังไง
สำหรับอีสต์แอฟริกาเนี่ยเจอแล้วเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเกิดขึ้น
อืม น่าจะไปได้
นะครับสำเร็จอยู่แล้วครับ
ครับ
ส่วนที่ไม่สำเร็จเนี่ยก็คือมีโอกาสไม่สำเร็จคือการสำรวจนะครับซึ่งก็มีอยู่ทั่วไปนะครับ
อืม ครับ
วันนี้เราก็จัดสรรเงินสำหรับการสำรวจเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ
ครับ
เอ่อโทษทีนะครับประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณในแต่ละปี
ครับ
จะไปที่การสำรวจ
ก็ชัดเจนนะฮะก็หวังว่าแผนการลงทุนห้าปีเนี่ยคงเดินหน้าได้เพื่อความมั่นคงของประเทศนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็ช่วงที่สอง เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันเรื่อง LPG นะฮะว่าจะลอยตัวไม่ลอยตัวแล้วจะมีผลกระทบอย่างไรนะครับพักกันสักครู่ครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน